สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวแล้วก็บท character เรานิดนึง
ครับผมจา พชราครับในเรื่องรับบทเป็นปันครับ
ครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับในเรื่องรับบทเป็นอาชีครับ
ครับในเรื่องราวนี่มีเหมือนกับละครซ้อนละครเราต้องเป็นลักษณะยังไง character
ใช่ครับถ้าพูดในเรื่องของละครซ้อนละครจะเป็น part ของผมครับเพราะว่าผมเนี่ยรับบทเป็นอาชีครับอาชีจะเป็นพี่พระเอกครับผมก็เขาเรียกว่าถ้าถามว่าละครซ้อนละครยังไงก็คือด้วยความที่เขาเป็นดาราศิลปินอย่างเงี้ยครับเขาจะมีฉากมีซีนที่เป็นละครซ้อนในละครอาจจะเป็น
ป่าไป
ขอโทษครับ ครับก็ บอกได้ไหมนะอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความย้อนยุคนิดนิดนิดหน่อยครับผมก็จริงๆอยากให้เราติดตามมากกว่าจะมาในรูปแบบไหนครับ
ครับของผมจะอยู่ใน part ของกองถ่ายเบื้องหลังละครอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการได้เห็นเบื้องหลังมันเหมือนกันที่เราได้เห็นหลังกองถ่ายอีกทีหนึ่งครับก็เป็นอะไรที่สนุกดีครับเพราะว่ามันต้องแยกให้ออกกับระหว่างละครจริงๆกับถ่ายซีรีส์เองอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นความสนุกแล้วก็ความน่ารักอีกแบบหนึ่งครับ
ใช่ครับ
เราโคจรมาเจอกันอีกแล้วแล้วเราเป็นยังไงบ้างครับเราสบายการแสดงราบรื่น
ก็จริงๆจริงๆก็ต้องบอกว่าจริงๆก็ค่อนข้างจะราบรื่นครับผมเพราะว่าจริงๆเราได้เวิร์กช็อปกันค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็ยังหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะเปิดกล้องแล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากแต่ว่าจะคุณพร้อมไหมคุณพร้อมไหมวันพรุ่งนี้จะเปิดแล้ว
พร้อมครับเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วเปิดคอนเสิร์ตยาวๆ3
พรุ่งนี้เปิดคอนเสิร์ต
วัน
อืมใช่ครับ
เบื้องหลังเวิร์กช็อปเป็นไงสนุกสนานเห็นเขาแซวกันว่าจานี่ขี้เล่นแกล้งทุกคน
โอ้โห
ข่าวลือ
มันเป็นข่าวลือครับจริงๆครับดูแววตาผมที่ว่างเปล่าข่าวลือจริงๆนะครับ จาเป็นคนที่ขี้แกล้งเป็นข่าวลือครับ
น่าเชื่อถือมาก น่าเชื่อถือมากโอเคแล้วเราจะพูดถึงเบนอะไรเงี้ยเห็นบอกว่าเบนก็ไม่น้อยหน้า จาเหมือนกัน
คนเนี้ยก็ทุกเม็ดอันเนี้ยไม่ใช่ข่าวลือข่าวจริงครับผม
เบนมาเพื่อกินข้าวครับ
เดี๋ยวขึ้นขอกินหมูปิ้งก่อน เบนเขาจะมีความเขาเรียกว่าความแสบของเขาเขาจะมีความขี้เล่นเซลเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาเหมือนจะเป็นคนอีกคนหนึ่งที่คอยสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนๆครับ
แล้วไงแล้วเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงที่เราพูดกัน
ก็อย่างที่บอกว่ามันพลิก character ผมเลยครับอย่างที่เคยเห็นเนาะก็ character เก่าๆเราจะเป็นคนละแบบกับ
ครับ
character นี้เลยอันนี้จะมีความผมจะมีความขี้เล่นมากขึ้นมีความแบบ
ครับ
เขาเรียกเข้าหาคนมากขึ้นจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามครับ
ครับก็อย่างตัวผมก็อย่างที่บอกครับ เรียกว่าคนละขั้วกับที่เคยเล่นมาครับผมเหมือนผมเป็นอีกคนหนึ่งครับผมก็จะมีความนิ่งมากขึ้นจะมีความโตมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าสองคนเนี้ยเขาจะมีความแตกต่างขนาดเนี้ยมันจะมีความลงตัวยังไงบ้างครับผมรอติดตามครับ
ซีรีส์เรื่องนี้กี่ตอนเนาะ จำนวนกี่ตอน
12ครับ
บอกได้ไหม
12 ตอนครับ
ครับก็สุดท้ายนี้ฝากถึงตัวละครที่เราแสดงพร้อมซีรีส์แล้วก็ ช่องอินสตาแกรม
ครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากปันในพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองด้วยนะครับรับรองว่าทุกคนจะได้เห็นมุม ที่น่ารักของปันหมาน้อยมากๆครับ
ครับผมก็ฝากอาชีแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับว่า ทุกคนเนี่ยเรียกว่าเต็มที่กับงานมากพรุ่งนี้จะเปิดกล้องเป็นวันแรกแล้วครับผมก็ ถ้าเรียกว่าถ้าถ่ายผ่านไปเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วกลับมาสัมภาษณ์เนี่ยจะบอกความคืบหน้านะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Be My Superstar นะครับผมฝากด้วยครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ใกล้ปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่
ครับ
ครับก็ปีใหม่นี้นะครับก็สุขสันต์วันปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆแล้วก็ร่ำรวยเงินทองมั่งคั่งกันครับ
ครับก็เช่นกันครับ Happy New Year นะครับผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับผมคิดอะไรก็ขอให้ได้ในสิ่งที่คิดนะครับอยากกินอะไรก็ขอให้ได้กินในสิ่งที่อยากกินนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆเดินไปเที่ยวเดินทางปลอดภัยนะครับผมมีความสุขมากๆครับ Happy New Year ครับ